เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RAF4EL พี่แซมไซโคนแล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำ
ทำอะไร
ทำอะไร
เมื่อกี้ทดลองสุดเจ๋งไง
ทำอะ
ใช่แล้วเราก็จะมาทำการทดลองสุด
ไร
สุดเจ๋ง
เจ๋ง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 แล้วก็เจ๋งเจ๋ง
ก่อนจะก่อนจะไปดูคลิปแรก
ก่อนที่จะไปดูคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องราฟาเอลพี่แซมไซโคนแล้วก็คุณเคียวยะคุงอยู่ด้วยนะคะโอเคถ้างั้นเราไปดูคลิปกันเลยไปไปกัน
RAF4EL
คลิปแรกเนี่ยเราจะมาทำอะไรนะพี่แซม
มา ทดลองไอ้นี่กันไงทุกคนครับมาดูกันว่าสมมติถ้าเราเอา piston เนี่ยลงเฉยๆเนี่ยแบบลงเบียดนะครับมันจะกลายเป็น golem หรือเปล่าทุกคนงงไหมไม่น่าจะไม่งงกันลองดูกันไหมเฮ้ย
ฮะ อ่ะฮะ
ฮะ
เฮ้ยทุกคน
เอาไหม
มันไม่กลายเป็น golem อ่ะดูดิ เห็นปะปกติมันจะมันต้องดันไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่แต่ทำไมมัน
เฮ้ย
อะตกใจอันนี้น้องใส่เองน้องใส่เอง
เอา
เอ้า
เออ
ทุกคนเห็นปะเฮ้ยมันไม่ดันใช่ไหมทุกคนเห็นปะ
เฮ้ย
ใช่คือแบบว่ามันเวลา
ทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเนี่ย
ลึกลับของ Minecraft
มองข้าม
อ๋อ
ใช่แล้วเราไม่สามารถดันโกเลมได้
ใช่
คุณลอง
ทุกคนดู
คุณลองคุณลองกดใหม่นะ
เห็นไหมแล้วมันก็หายเอ้า
เฮ้ย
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 เฮ้ยของผม
เอ้า
ไม่อันนี้แค่ใส่นี่แค่ใส่
ไม่เหย
<laughs>
เฮ้ยทุกคนเห็นปะมันไม่สามารถวางได้ทุกคนเห็นปะเนี่ยถ้าเราถ้าเราวางเนี่ยมันจะติดใช่ไหมถ้าติดเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ถ้าเราวางเฉยอะถ้าวางวางยังไงก็ติดไว้ทุกคนแต่แค่เราดันอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องค้างอ่ะ
เออเมื่อกี้ค้างเหมือนกันใช่ปะเฮ้ยลองใหม่รอบสองไหม
ใช่น้องค้างเอาใหม่
เออเฮ้ยลองใหม่ทุกคนแค่ลองใหม่แค่ลองใหม่
โอเค
ไม่รู้ว่ามัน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 ค้างจริงเหรอทุกคนอะไรไหมลบลบได้โกเลมเฮ้ยชูชูโยไป
นี่ไง นี่ไง
โอเคทุกคนเราดูนะ กดเครื่องวางค้างไหม
เฮ้ย
เฮ้ยยัง
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ค้างโอเคมันมันได้ปกติทุกคนครับเออแค่แบบสมมติถ้าเราพิจารณามันจะหายไปใช่ไหมโอเคตามนั้นนะฮะ
อ๋อโอเคโอเค โอเคไปถ้างั้นเราไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่าค่ะไปกัน
คลิปต่อไปครับ ไปกัน
โอเคค่ะถ้างั้นเรามาดูคลิปที่สองกันนะคะสอง
ครับผม ที่สามอ่าสองเออ
โอเคคลิปคลิปที่สองนะคะคือจะทดลองเกี่ยวกับว่าสมมติอ่ะเราเดินอย่างเงี้ยเราอยู่ตรงสโนว์ใช่ไหมเราก็จะติดสถานะแบบว่าแข็งตัวใช่ไหมล่ะแบบนี้นะคะเห็นไหมอ่ะ
ทดลอง อ่าแบบเมื่อกี้ผมเปิดกล้องให้ มันจะรู้สึกหนาวเย็นใช่ไหมเออ
ใช่ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะคะก็คือ
นี่
เราวางอันนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ใส่สโนว์เข้าไปปุ๊บแล้วเราลงไปในถังล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอลงแป๊บ
เราจะไม่หนาวใช่ไหม
มันทำไมมันลงยากอ่ะ
ได้ไหม เห็นไหมทุกคนเราไม่หนาว
ดูนะคะ ใช่
เกมปลอมเกมปลอม
ซึ่งมัน แปลกมากค่ะเออคืออะไรเนี่ยทำไมทำไมในนี้มันไม่หนาวล่ะเพราะอะไรกันคะทุกคนมันแปลกกันใช่ไหม
เออ คุณแดนอย่านะรอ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 
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ละ
อ่ะมันร้อนไปมันร้อน
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อพอร้อนเสร็จแล้วก็มาเหยียบสโนว์ก็จะกลายเป็นน้ำนั่นเองนะคะทุกคนโว้วิธีทำน้ำ
เออว่ะใช่ไหมใช่ไหมเออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกัน
ใช่ใช่ดู เอ
เออว่ะใช่ไหมใช่ทุกคน
อเห็นไหม จริงด้วยนะคะอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะทุกคนนะ
ก็สนุกมาจากน้ำนะทุกคน ก็ประมาณนั้นนะฮะลงไปก็ไม่หนาวนะครับทุกคนประมาณนั้นนะฮะไม่ใช่ความรู้หรอกแม่ครับมันไม่ทำมา
โอเค ใช่แล้ว <laughs> โอเคถ้างั้นเราไปชมคลิปที่สามกันเลยดีกว่าค่ะไป
ดู ไปกัน
กัน
การทดลองที่สามหรือคลิปที่สาม
การทดลองที่สามนี่ไงนี่ไงโอเคค่ะเรามาดูคลิปที่สามกันนะคะก็คือการทดลองเกี่ยวกับแพะนั่นเองนะคะทุกคน
การทดลอง แพะ แพะจะฉลาดหรือเปล่าทุกคนเห็นไหมดูดิ
เฮ้ยแพะ
ใช่เรา
นี่
ฮะ
จะมา
คือปลาคล้ายๆปลากลัวเลย
ทดสอบ ไอ คิว ของเจ้าแพะกันนะคะโอเค
อ่า ทดสอบไอคิวติดลบ
เราวางก่อนอ่ะเจ้าแพะก็เป็นอย่างนี้ใช่ใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะสนใจวีดของมันอยู่แล้วนะ
ฮะ
อ้าว
คะอ่ะแต่ดูดูสังเกตสิว่ามันฉลาดนะคะคือมันไม่กระโดดมันไม่กระโดดลงไปนะอ่า
ได้ไหมอ่ะลองดูว่ามันจะฉลาดขนาดไหน
โอเค
ลองดูลองดูครับทุกคนทดสอบความไอคิวนะอันนี้โซแซนทำให้เดินช้านิดนึงฮะ
ไหนไหน ใช่
เฮ้ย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 มาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันฉลาดจังอะ
เดี๋ยวนะขอให้กลับไปกลับกลับไปเอ้ยตรงนี้ก็ได้ดิโอ้ยค้างค้าง
เฮ้ย
มันเทพมันเทพมันเทพว่ะมันเทพ
<laughs>
เออ
มันจุมันปากกลัวมันจุมันจุ
เฮ้ยมันเทพว่ะทุกคนมันฉลาดมากเลยทุกคน
โอเคเอา เอามามา
แพ้มันไม่ตกไปข้างล่างฮะฉลาดว่ะทุกคนดูดิ
มามา มา
เฮ้ยฉลาดโคตร
เค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปแกแพ้ตรงนี้แน่เจ้าแพ้
มา มา
เฮ้ย
มาดิทำไง
ห้าห้าโดดโดดไม่ผ่านหรอก
ทำไง ทำไง ทำไง
เออ
ทำ
ไม่ไม่ไปหรอก
เออว่ะ
ทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันโดนแล้วมันจะเจ็บมันมันไปไม่ได้มันเจ็บไงมันโดนตีกำแพงอะทุกคนมันไม่สามารถไปได้ทุกคนเห็นปะ
ใช่ อ่ามันไม่สามารถไปได้
ไป
ไม่นะ
แอะ โอ้โห
ถ้ามันฉลาดนะทุกคนมันสามารถเดินเดินเทพได้นะเดินแบบปาโกแบบเทพได้เลย
พี่แซมน้องกระตุก โอเคเมื่อกี้กระตุกนะคะขออภัยกันด้วยนะคะก็ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันฉลาดนั่นเองนะคะซึ่งไม่มันไม่สามารถมีใครหลอกมันได้นะคะซึ่งนอกจากมันเบียดกันตกกันเองนะคะเออ
มัน ตกมันมันเบรกกันเอง ในในในบ้านในในบ้านลองลองเดินให้มันเดินไปฝั่งนี้ดิได้ตัว อ้าวมันเบียดกันเองครับเบียดกันเองครับเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เดินมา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 
เริ่มเริ่มมีระเบียบ
มามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดินแบบมีระเบียบทุกคนดิ
หมดแถวตรง
แต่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 
<laughs> ซึ่ง
เฮ้ยผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
เฮ้ย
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 อะไร
ผู้รอดชีวิต
มันวิ่งไววิ่งไว
ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
เฮ้ย
เฮ้ย
มามันคือผู้รอดชีวิต
เฮ้ยสู้สู้
เฮ้ย เฮ้ย
ผู้รอดชีวิตโอเคครับประมาณนี้ทุกคนนะเออ
เฮ้ย อ่ะให้ของขวัญอ่ะ
น่ารักดี
โอเคโอเคถ้างั้นเราไปดูคลิปต่อไปดีกว่านะคะไปกัน โอเคค่ะ
มาทุกคนคลิปที่อะไร
คลิปที่สี่นะคะก็คือ
สี่ การทดลอง
เรานะคะอยากจะให้คนดูเนี่ยนะคะทายเสียงทายดูนะคะว่าตัวไหนจะติดก่อนตัวไหนจะดันก่อนนั่นเองนะคะ
ตัวเนี้ยน่าตาย
<laughs>
ทุกคนเดี๋ยวดูนะทุกคนดูก่อนนะว่ามันติดทุกอันนะอ่ะดูอันแรกนะครับอ่ะอันนี้ผมจะติดฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายติดไหมติดปกตินะครับ
อ่ะให้ดู อ่ะฝั่งซ้ายติดนะคะอันนี้ฝั่งซ้ายติดปกตินะ
โอเคต่อไปเรามา test test ตรงตรงกลางติดไหมติดนะครับ
โอเค
ขวาติดนะครับ
อ่ะฮะ
บน ติดนะครับอ๋อเดี๋ยวบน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 พีอาร์พีอาร์อ่าบนต้องประมาณนี้อ่ะเป็นหนึ่งนะ
วนวน
อ่าสักครู่ฮะลืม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 บนอ่ะ
อ่าอ่า เช็คบนโอเค
ชึบอ่ะ บนบนติดไหมติดนะฮะ
บนติดปกติโอเค
โอเคเรามาดูกันโอเคเราเที่ยวทุกวงจรโอเคพอแล้ว
พร้อมแล้วนะคะอ่ะให้ทุกคนทายกันนะคะว่ามีซ้ายบน
อย่าลืมทายนะ
ขวา
ขวาล่าง
ล่างโอเคนะคะโอเคถ้าทายแล้วคอมเมนต์บอกเลยนะคะโอเคถ้างั้นจะกดแล้วนะสามสองหนึ่ง อ้าว
วางติดก่อน
ขวา ใครทายขวานะคะ หู เป็นคนเก่งมาก สามารถเป็น เอ่อ เป็นหมอดูได้แล้วนะคะ ทุก
ใช่ไอ้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
โอเค อ่า
อีกครั้งนึงก็ขวา
ขวานะคะทุกคน ขวา
อีก
ขวา ขวา ก็คือมันมีสิทธิ์อ่ะ อ้าว คือมันมีสิทธิ์อ่ะ
พี่ทุบพี่ทุบ
นั่นแหละ โอเคนะเขาโอเค ถ้างั้นก็มีแค่นี้แหละนะคะ โอเค เราไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะคะ ไปกัน มาค่ะ คลิปที่ห้านะคะ เราก็จะมา
ครับผม
ทดสอบเจ้า เอ็น ซี กันนะคะ ซึ่งมันเนี่ยจะกดนอนไหมใน Ender Dragon นั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ ทุกคนนะลองเข้ากันมาดูกัน
โอเค
คือปกติทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าถ้าเรากดเตียงนอนในเดอร์ก่อนจะเป็นยังไง
ก็จะระเบิดนั่นเองนะครับ
ระเบิดใช่ไหม
ตูมตูม
ใช่แล้ว
สมมติแล้วถ้าไม่แล้วถ้าวิลเลเจอร์นอนล่ะป่ะ
ถ้า Villager นอนล่ะ เออ อันนี้มันก็น่าคิดนะพี่แซม โอเค
แล้วกดพี่ฟูได้ไหมเออโอ
อ๋อ
อ่ะ
เค มาดูนะทุกคน
มามา
ครับ
เอามังกรก็ไม่ตีอะ
อันนี้ มันมันมันจะนอนไหมอันนี้เฮ้ย
ฮะ
เอ้า
มันนอนได้อะโกง
โกงไอ้พวกนี้นอนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แซม เอาใหม่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ฮะ
โห คุ้มเลยนอนด้วย
ฮะ
มันนอนได้ไหมทุกคน
อ๋อ
เฮ้ยโกง
เอาแค่ไปที่ขวา
เฮ้ยแต่พี่แซม
โน้นอนไม่ได้
น้องอยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นโผล่ได้ไงอะ
น้องอยากให้ เอ็น พี ซี มันเดินเข้าจบตอนบ่อจบเกมอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะเออ
ได้เลย
ต้องมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ่าต้องสะพาว สะพาวพลอยก็ไม่ได้โอเคฮะเอางี้คุณคุณคุณไปตายข้างนอกก่อนแล้วคุณสะพาวพลอยไว้
ฆ่ามังกร
spawn point ก่อนอะ
โอเค
อ่าสะพาวพลอยใช่ไหมแล้วก็เราสะพาวพลอยพวกเรา
โอเค น้อง spawn point ไปละมังกรลงมาแล้วอึ๊บ
แล้วก็ปึ๊บ
แอะ
อ่าฆ่าเรียบร้อยละ
โอเค เดี๋ยวให้เอฟเฟกต์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาละ ไหน พอ
อ่ะ
พอ พอแบบเออ อยากรู้จังเลย มันจะลงบ่อไหม เฮ้ย
หานอนก่อนเลย
พี่แซม
เฮ้ย
ไม่ ไม่ได้ไปเกิดไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันก็จะกลับไปที่หน้า stronghold หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแล้วเราเสียเยอะไปเผื่อเผื่อเยอะอ้าวถูกละ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะเสกตรง stronghold หรือยัง โอเค save ตรง stronghold หรือยัง ถ้างั้นเดี๋ยวน้องจะลองเข้าไปดูนะว่ามันเนี่ยไปอยู่ตรงไหนกันนะคะ โอเค น้องจะไปแล้วนะปึ๊บ
เนี่ยความให้
อ่ะ
อ่ะชิบหายแล้ววะผิดที่
พี่แซม พี่แซมพาน้องไปไหน
เราจะกลับโลกเดิมไงเนี่ย
ไม่ น้องจะให้
ไม่เคย
เออว่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวไปที่นี่เดี๋ยวเราหาวิธีกลับไปที่เดิมมา
อ๋อ โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน โอเค ไปกัน โอเค
ได้ยัง
พี่แซมน้องมาแล้ว
เฮ้ยเอลที่
สรุปคือ เอ พีซีมัน
กันมันก็เจ็บ
มัน มันมา
มันเกิดนี่หรอ
ใช่
อ๋อข้างล่างเราเป็น stronghold ใช่ไหมข้างล่างเหรอใต้ใต้เท้าเหรอ
ใช่
วางเราเกมโหมดสามดิ
โอเค โอเค เดี๋ยวน้องลองเกม อ๋อ เอาค้าง <laughs> game mode สาม อ้าว spectator ดิ โอเค ไป เราไปดูข้างล่าง จริงด้วย ใช่ด้วยทุกคนคือ
อืม
มันกลับมาแล้วนะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะพี่ spawn point ไปไง ก็คือไม่ได้แบบไอเนี่ย กลับมาเนี่ยนะ คือ คือมัน คือมันมีอะไรนะที่พี่แซมบอกอะที่เขาบอกว่าให้อะไรนะ
อ่า
วางลาวาใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ แล้วทำให้เราอ่ะกลับมาที่เดิมนะคะ
กลับมาเกิดนี่
นั่นแหละนะ ก็ถือว่าเป็นความรู้นะทุกคนนะ
มามาดูนี่ แล้วสมมติถ้าเราวางเตียงไว้ใน
อะ
Nether เอ็น พี ซี มันจะนอนไหม
ฮะ พี่แซม
ใน Nether ไง
Nether เหรอ เออว่ะอันนี้ก็น่าคิดนะโอเคอันนี้คือแถมนะคะทุกคน
ใช่ปกติเออไปลองเข้าไปลองเข้ากัน
game mode creative โอเค เข้าไป
โอเคประมาณตรง ตรงไหนดีนะตรงตรงนี้แล้วกันทุกคนครับตรงนี้ทีสุดโอเคถ้าเราถ้าเราคลิก
เนี่ย อ่ะ
มันจะมันมัน
ขวาที่เตียงก็เหมือนเดิมใช่ไหม
อ๋อมัน
ใช่ใช่มันก็เหมือนเดิม
จะระเบิด
โอเคมาลองดูวัน
เฮ้ย ไม่กล้านอนเหรอ
เฮ้ยมันไม่นอนเหรอหรือว่าตอนที่มันตอนหรือว่าตอนเช้าวะ
หรือว่าปรับเป็น ตอนเช้าเลยยัง
อ่าผมปรับเป็นตอนคืนนะทุกคนอันนี้จะเป็นตอนเช้าก็ได้อ่ะปรับเป็นตอนคืน time set อ่า
แต่มัน save เตียงไว้แล้วนะ
ใช่เหรอมัน set เนี่ยอ่ะนี่คือตอนคืนแล้วนี่ไง
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมทำไมนอนเสร็จมันลุกขึ้นอ่ะเอ้ยนี่นนะ
เฮ้ย โกง
นอนเห็นไหมมันนอนหมดแล้วทุกคนเห็นไหม
โกง
ไอ้ผมรู้สึกง่วงนอนจังเลยผมอยากจะนอนบ้าง
อ้าวอ้าวอ้าว
นอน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 
เป็นอะไรวะเนี่ย ทุกคน คือมันเป็นไปได้ค่ะทุกคน เอ็น พี ซี เนี่ยมันมันสามารถนอนใน Nether แล้วก็ใน Ender ได้นะคะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ
แล้วก็อย่างหนึ่งรู้อย่างหนึ่งเลยนะ
ฮะ
สมมติถ้ามี เอ็น พี ซี เยอะนะโกเลมมันจะโผล่มา
อ๋อ ใช่ มันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เห็นไหม นี่ไงก็คือ
ผมอยากรู้จังเลยถ้าปล่อย
หืม
ถ้าเราปล่อย villager ไว้มากๆมันจะสร้างหมู่บ้านปะ
ไม่ไม่
บ้าน่ะมันไม่ได้สร้าง
นั่นเหรอ
แหม มันก็ต้องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนฟังไว้ด้วย โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง ราฟาเอล พี่แซมไซโคน แล้วก็
ครับ
คุณเฮียคุงกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปลุ้นกันว่าคลิปอะไร
ใช่
ไปกัน
คุณเคยสงสัยไหมว่าหมู่บ้านในเกม Minecraft ทั้งหมดกี่หลัง
โอ้ย พี่แซมน้องเหนื่อยว่ะ <laughs> ไปกัน
โอเคโอเคเจอกันครับ